โรบอกนี่แกปล่อยอะไรมาอีกแล้ว Winter Spotlight อันนี้คือชื่อ map นะคะ ทุกคนจะสามารถหาได้ที่หน้าหลักของ Roblox เลยนะคะ มันคืออันนี้เว้ย แล้ว map ไหนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีอีเวนต์ Winter Spotlight เขียนอยู่ตรงนี้นะ ดูนี่สิคะทุกคน ดูชุดเราค่ะ อันนี้เราได้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ให้เป็นชุดแบบว่าดูใหม่ขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็จะยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวขาวผมดำทุกอย่างขาวดำผม twintail น่ารักเลยบางที่นี่ดู cozy มากๆเลยนะคะ คือน่ารักมานั่งดีกว่าเป็นปกคลิป ไม่รีบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับ tracker กันก่อนดีกว่า ก็จะมีเป็น gift ก็มีถึง 5 gift แล้วก็ elite gift นะคะ มีทั้งหมด 24 map สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็คือการเก็บโทเค็นแล้วก็หา elite token ค่ะ เพื่อรางวัลพิเศษ ของขวัญชิ้นแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอ่ะ มันขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ทางขวานะคะของวันนี้ก็จะมีเป็น Cute Winter Penguin Pet เจ้าสิ่งนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 120 Robux น่ารักมากใครอยากได้ก็จัดเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า ก่อนดูข้างล่างขอดูนี่ก่อน เขาไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าทุกคน นี่ตรงนี้เรากระโดดได้ มันให้เราลงอย่างนี้เลยเหรอบ้า คุณพี่ คุณพี่จะไม่มีเครื่องอะไรให้เราหน่อยเหรอ นี่คือโทเค็นหรือเปล่าคะ โทเค็นอะว้ายเขาให้เราเอาโทเค็นมาใส่ในกล่องของขวัญเว้ย ใส่โอ้โหมึงโยนอย่างนี้ และของที่เราจะได้ก็คือหมวกแล้วน่ารักมาก ใครอยากได้ชิ้นนี้นะคะ ก็แค่เข้ามาใน map นี้แล้วก็ลงไปข้างล่างค่ะ หมวกอันนี้เนี่ย เมื่อคลิกเข้ามาที่ tracker เนี่ย จะมีปุ่มให้ขึ้นว่า frost it น่าจะเหมือนกับอีเวนต์ฮาโลวีนนะคะ ก็คือเราสามารถอัปเกรดมันได้เว้ย ซึ่งการอัปเกรดมันเนี่ยจะทำให้มันกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ราคา 100 Robux แล้วของอื่นๆเนี่ยในอีเวนต์ก็น่าจะเป็นพวกนี้นะคะ ถ้าเราอยากที่จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยกลายร่างนะคะ จ่าย 600 Robux หรือถ้าซื้อแยกชิ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,300 นะคะเพราะงั้นไม่คุ้มเลยค่ะ จ่าย 600 ดีกว่านะ ว้าว และนี่คืออะไร อันนี้เข้าได้ไหม อันนี้กลับไปข้างบนนะคะ ว้าว แล้วพื้นตรงนี้นะคะ ก็เป็นลานไอซ์สเก็ต น่ารัก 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 น่ารักมาก น่ารักมาก หมุนทีนึงได้ไหม นี่ หมุนไม่ได้ ตรงนี้น่าจะเป็น Elite Gift นะคะ เราต้องเอา Elite Token มาใส่ทั้งหมด 18 อัน เดี๋ยวเราไปดูกับอย่างอื่นกันก่อนดีกว่า นี่ค่ะที่ตรงกลางนะคะ ก็จะมีของขวัญวางอยู่แบบนี้ เราต้องเอาโทเค็นมาใส่นะ มี leaderboard นะคะว่าใครเก็บโทเค็นไปได้แล้วเท่าไหร่ แล้วก็ map ที่คนเข้าไปเยอะที่สุดเนี่ยคือ map อะไร แล้วก็ตรงนี้มีเส้นนี่ขึ้นได้หรือเปล่า นี่มันขึ้นได้เว้ย แสดงว่าเส้นบนนี้ก็ขึ้นได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลองขึ้นอันนี้กันวิไปไหน ไปไหนพี่ ข้างบนสุดนะคะ ก็มีเป็น gift open อะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นลูกกลมๆอ่ะ
เฮ้ยหรือนี่คือสิ่งที่โอคารุนตามหา
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็สั้นเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละ map นะคะ บ๊ายบาย